ไปคุณอาภาธรค่ะจากกรุงเทพนะคะอยู่ในสายแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณถนอมคุณจิมมี่
ค่ะ
เชิญครับ
ค่ะ พอดีพอดีมีปัญหานิดนึงนะคะ พอดีดิฉันกับสามีอ่ะผ่อนบ้านมาเนี่ยประมาณสิบปีแล้ว แต่ยังไม่หมดนะคะ ทีนี้สามีเนี่ย สามีเนี่ย เสียชีวิต และในชื่อผู้กู้เนี่ยคือมีเป็นชื่อสามีคนเดียว แล้วก็ไปคุยกับทางไปคุยกับทางแบงค์แบงค์ก็บอกว่าต้องให้ทายาทอ่ะมามารับสภาพหนี้แต่ดิฉันอ่ะไม่ได้จดทะเบียนสมรสนะคะ
อืม
อืมค่ะ
ไม่ได้จดทะเบียนสมรสอืม
และทางทางทางสามีอ่ะคือ แม่แม่สามียังมีชีวิตอยู่ แล้วก็สามีมีลูกติดอยู่สองคน
อืม
อืม
บรรลุ
ค่ะมี
มีมี
นิติภาวะแล้วแต่แต่ว่าเขาก็เขาก็ไม่ยอมรับสภาพหนี้อะค่ะ แล้วก็ดิฉันก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปทำอะไรในบ้านหลังนี้ค่ะ
อืมแม่ก็ไม่เอาลูกเขาก็ไม่เอาใช่ไหม
ค่ะ
แล้วคุณเอาไหม
ก็ก็อยากจะผ่อนต่อค่ะ แต่ว่าทำอะไรไม่ได้
โอเค โอเคอันนี้อันนี้จริงๆเรื่องนี้ง่ายครับถ้าอย่างนี้ยมันง่ายถ้าเขาทั้งแม่และลูกของคนตายเนี่ยคือเขาไม่เอาบ้านที่ติดจำนองอยู่หลังนี้นะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้อันนี้เรียกว่าง่ายเลยแค่เพียงคุยกันแล้วคุณกับเขามีลูกด้วยกันไหม
มีค่ะ อายุสิบสองปีค่ะ
อืม อ่ามีลูกมีลูกกับผู้ตายก็ ก็แม่สามีก็เป็นย่าของลูกก็นี้ก็ยิ่งยิ่งง่ายเลย
ค่ะ
นะครับจริงๆเนี่ยบ้านหลังนี้เอ่อคุณอยู่กินด้วยกันแล้วก็มาซื้อบ้านใช่ไหมใช่ไหมอย่างนั้นใช่ไหมครับอืม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็เท่ากับว่าบ้านหลังนี้คุณกับสามีนะมีสิทธิ์คนละครึ่งนะ แม้จะไม่ใช่สินสมรสนะแต่ว่าเป็นสินที่สร้างมาด้วยกันหาเงินมาผ่อนด้วยกันแต่ว่าใช้ในชื่อของสามีถูกไหม
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
เออเพราะฉะนั้นโดยหลักแล้วเนี่ยมันคนละครึ่งเหมือนกันหลักเดียวกันคนละครึ่งเนี่ยนะ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นสามีก็ครึ่งหนึ่งเราก็ครึ่งหนึ่ง
ค่ะ
ทีนี้ประเด็นปัญหาก็คือว่าเมื่อไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันเนี่ยคุณเองก็ถือว่าเป็นทายาทคนหนึ่งของคนตายเหมือนกันมีส่วนได้เสียในทรัพย์ก้อนนี้ร่วมกันเนี่ย
อยู่กินด้วยกันค่ะ
เอ่อคุณอยู่เขตไหนกทม
ค่ะ บางขุนเทียนค่ะ
บางขุนเทียนเรื่องนี้อยู่ที่กรุงเทพใช่ไหมปัญหานี้อยู่กทมใช่ไหม
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
ค่ะ
หนูไปที่สำนักอัยการวัดสิงห์เนี่ย
วัดสิงห์นี่อยู่
ค่ะ
เอ
เขตไหนพี่ถนอม่มันจะมีเขตหนึ่งเขตสามของ
อ
คือของสำนักงานอัยการเนี่ยเขาจะขึ้นว่าเป็นหนึ่งสามอย่างเงี้ยไม่ได้ระบุว่าอยู่ที่วัดสิงห์
อยู่ด้วยกันไหม
มันจะมีที่มีนบุรีเนี่ยจะระบุแต่ที่อื่นเนี่ยจะจะระบุว่า
ไม่ใช่ ธนบุรีธนบุรี
ธนบุรีใช่ไหมคะ
จอมทองอ่ะอยู่เขตจอมทอง
จอมทอง ธนบุรีใช่ไหมคะ
อ่าอยู่จอมทองเขตจอมทองวัดสิงห์เนี่ยวัดสิงห์คือวัดสิงห์เนี่ยมีสำนักงานอัยการอยู่ที่นั่นนะครับ
สักครู่นะคะ ค่ะ
ค่ะ
เอ่อ คุยกับแม่สามี นะครับแล้วก็ พ่อสามียังอยู่ไหม
ไม่อยู่แล้วค่ะ
ไม่ไม่อยู่แล้วนะครับคุย
อืมค่ะ
ค่ะ
กับแม่สามีคุยกับลูกของเขาที่สองคนเนี่ยนะ
อืม
ค่ะ
ถ้าเขาสละมรดกให้เขาทำทำใบสละมรดกเลยพอเขาทำใบสละมรดกเสร็จปั๊บเนี่ยมันก็จะเหลือแต่คุณนะครับ
ค่ะ ค่ะ ทีนี้คุณถนอมคะติดปัญหาอีกอย่างหนึ่งคือสามีอ่ะเป็นหนี้อยู่กับสรรพากรนะคะ
อืม
สรรพากร
เพราะว่ารายได้เกินแล้วไม่ได้ไปจดแวตก็ก็มีหนี้ติดตัวอยู่อะค่ะณตอนเนี้ย
อืม
ถ้าเป็นหนี้สรรพากรหนี้สรรพากรเดี๋ยวสรรพากรก็จะมาเอาบ้านนี้ถ้าอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ
ค่ะคือตอนนี้สามีอ่ะที่มีทรัพย์สินนะคะมีบ้านอยู่ที่ต่างจังหวัดเนี่ยปลอดภาระแล้วเนี่ยหนึ่งหลังแล้วก็รถกระบะ
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
คันหนึ่ง
แป๊บเดียวและบ้านที่ปลอดภาระที่เป็นชื่อสามีนั้นไอ้นั้นแม่กับลูกเขาเอาไหม
เอาค่ะ
เอา
นะ
เอาไอ้ปลอดหนี้เอาแต่ที่มีหนี้ไม่เอาเอ
อืม
ค่ะ
อเพราะฉะนั้นสรรพากรน่าจะเลือกเอาทรัพย์ก้อนนั้นก่อนเอาทรัพย์ที่ปลอดหนี้ก่อนถ้างั้นถ้าเวลาเขาฟ้องเนี่ยสรรพากรน่าจะเอาทรัพย์นั้นก่อน
เขาก็ต้องสืบทรัพย์ด้วยเนาะต้องเจออยู่แล้วล่ะค่ะเพราะ
อืม
อืม
มีชื่อสามีอยู่
เป็นเงินเท่าไหร่อะค้างภาษีอยู่
ค้างภาษีอยู่ตอนนี้เป็นที่เป็นยอดนะคะล้านหกค่ะ
ล้านหกนั่นแหละครับเขาคงบังคับเอาจากบังคับเอาจากทรัพย์ที่ปลอดภาระภาษีก่อนเป็นแน่แท้เรื่องอะไร
อ๋อ อืม
ค่ะ
จะมาบังคับบ้านที่ติดจำนองอ่ะ
ค่ะ
ติดจำนองไปขายทอดตลาดไม่รู้จะขายได้สักกี่ตังค์ไปเอาบ้านเอาที่ดินที่ปลอดจำนองยังไงก็ได้แน่ๆ
อืมค่ะ ค่ะ
อืม
ยึดมาได้เท่าไหร่ก็ขายได้ได้เงินเข้าสรรพากร
ค่ะ
ค่ะอันนี้เขายังไม่จัดการมรดกใช่ไหมคะฝั่งทางโน้น
ค่ะ ยังค่ะ
อืมยังไม่จัดการ
เขาขอ
อืม
มรดก
เอกสารไปแต่แต่ทางเราไม่ได้ให้เพราะเขาไม่ได้แจ้งเรามาว่าจะเอาไปทำอะไรเขาคิดว่าเราไม่รู้ว่าทางสามีน่ะมีบ้านอยู่ทางนู้นหลังหนึ่งเป็นเป็น
อืม
ครับ
ชื่อสามีเป็นเจ้าของเขาคิดว่าเราไม่รู้
อ๋อ อืม
เอ่อคุณ
เขาก็เลยจะเอาไปแอบทำ
ค่ะมีเบอร์
คุณเปิดใจคุยกับแม่นะคุยแม่ซึ่งเป็นย่าของลูกเนี่ยนะเปิดใจ
ค่ะ
ค่ะ
คุยว่าโอเคถ้าสามเนื่องเธอก็รู้นี่ว่าสามีทำอะไรมีภาระอะไรจะต้องรับผิดชอบนอกจากในหนี้ก้อนนี้โอเคแม่ยกบ้านนี้ให้หนู
ค่ะ
อืม
นะแล้วก็หนูก็จะผ่อนต่อก็ให้แม่ทำใบสละซะก่อนให้ลูกสองคนทำใบสละซะก่อน
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใบสละที่จะไม่รับทรัพย์ไอ้ไอ้บ้านหลังนี้นะ
มรดก อืม
ค่ะ
นะครับเสร็จแล้วก็เดี๋ยวหนี้ที่มีกับสรรพากรเดี๋ยวเขาไปไล่เบี้ยได้เองเธอไม่ต้องกังวลและไปพบอัยการคุ้มครองสิทธิ์ที่
ที่บางขุนเทียนใช่
วัดสิงห์ หนูจดเบอร์นะ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อวัดสิงห์บางขุนเทียนนะ
เอ่อแขวงบางขุนเทียนเขตจอมทองใช่ไหมคะ
เขตจอมทองอันนี้มันยุ่งไงคือมีเขตบางขุนเทียนแต่เป็นแขวงแต่อยู่เขตจอมทอง
<laughs> ใช่ เดี๋ยวน้องไปตามเจอใช่ค่ะ
เมื่อก่อนเนี่ยเขตจอมทองอ่ะไม่มีชื่อแขวงจอมทองขึ้นกับเขตบางขุนเทียนพอเขาแบ่ง
เออ เออ ค่ะ
ค่ะ
ปั๊บอ่าเขตบางขุนเทียนมีแขวงเดียวอย่างเงี้ยสมม่ตินะแต่จอมทอง
ก็งง ใช
ค่ะ
อันนี้ก็มาอยู่กับจอมทองแต่แขวงบางขุนเทียน
คนคน
ค่ะ
แขวงบางกะปิเขต
ต่างจังหวัด
ห้วยขวางเนี่ยคนก็งงแขวงพระโขนงเขตคลองเตย
ค่ะ แล้วไปยังไงถูก
เออก็ถึงบอกว่าเนี่ยว่าแม่นาคพระโขนงงงกลับกลับศาลไม่ถูก เพราะแม่นาคตอนนี้เดิมแม่นาคอยู่เขตพระโขนง
ค่ะ อ่า
ตอนนี้ก็แบ่งเขตพระโขนงมาเป็นเขตสวนหลวงก็ต้องเปลี่ยนว่าแม่นาคสวนหลวงอืมเออ
เลย อ้าว โน อ้าวจดเบอร์นะคะคุณพี่
ค่ะ
จดเบอร์ไปนะจดเบอร์ไปครับ
อาภาธร ค่ะศูนย์สอง
ค่ะ ค่ะ
สี่หนึ่งหก
สี่หนึ่งหกค่ะ
ศูนย์เจ็ดเก้าหก
ศูนย์เจ็ดเก้าหกค่ะ
หนูโทรไปก่อนแล้วก็ไปปรึกษาเนี่ยของพี่เนี่ยเป็นเบื้องต้น
ค่ะ ค่ะ
นะถือว่าเป็นเบื้องต้นว่าโอเค
ค่ะ ค่ะ
วางกรอบวางแนวให้หนูว่าแนวมันประมาณนี้นะ
อืม
เสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปหาพี่อัยการพี่อัยการก็จะแนะนำถ้าจะตั้งผู้จัดการมรดกเนี่ยเขาตั้งให้ฟรีแต่ตกลง
ค่ะ
ค่ะ
กันได้ในบรรดาทายาทแล้วก็มาจัดการเรื่องของทั้งทรัพย์สินและหนี้สินนะ
ค่ะ
อืม
จัดการไปคู่กันทรัพย์สินและหนี้สินจะเป็นแม่สามีหรือจะเป็นลูกคนใดคนหนึ่งหรือจะเป็นร่วมเธอเป็นร่วมกับเขาก็ได้
ค่ะ
นะ
ค่ะ
แล้วต้องเปิดใจคุยกันพอคุยกันเสร็จปั๊บเนี่ยก็จัดการสองอย่างก็คือทรัพย์สินกับหนี้สินหนี้ที่มีกับสรรพากรหนี้ที่มีอยู่กับสถาบันการเงินที่ติดจำนองบ้านหลังนี้โอเคยกให้ลูกสะใภ้อ่าลูกสะใภ้ไปผ่อนต่อ
ค่ะ อืม
ส่วนไอ้ที่ปลอดจำนองแล้วนะครับไอ้นั้นเราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปเรียกร้องแต่อย่าลืมนะอย่าลืมเธอมีลูกกับเขาคนหนึ่งนะ
ค่ะ ค่ะ
อ่า
ค่ะ
เอออย่าลืมข้อนี้เธอมีลูกคนหนึ่ง
ลูกของสามี
ลูกเธอน่ะได้ ได้
ได้ส่วน
เป็นทายาทเป็นทายาทมีแพะมีแม่เขามีลูกเขาสองคน
ค่ะ
ลูกเธอคนเป็นสามทายาทมีสามคนนะ
อ่าใช่ค่ะ
สามคนเพราะฉะนั้นไอ้ทรัพย์ปลอดจำนองปลอดหนี้นะที่ทั้งบ้านทั้งที่ดินที่ต่างจังหวัดที่เธอว่าเนี่ยลูกเธอได้ด้วยนะนั่นนะ
ค่ะ
อืม
เออเพราะฉะนั้นเปิดใจคุยกันด้วยด้วยดีเราเป็นสะใภ้คุยแบบดีอ่ะนะใ
ค่ะ
ค่ะ
ห้แม่สามีเขาเห็นใจจะได้ไม่ไม่อะไรกันมากมาย
ค่ะคุณถนอม
นะคะ
นะเอาตามสมควรนะโอเคไหมเพราะว่าเขาก็มีลูกโน้นอยู่เนาะ
ค่ะ
อืม
แล้วเผลอๆเขาก็สร้างมาก่อนที่จะมาอยู่กับเราใช่ไหม
ค่ะ ทางทางนู้นถ้าเป็นทรัพย์ทางนู้นน่ะใช่ค่ะ
อืมนั่นแหละทรัพย์ทางโน้นเน่ย
ค่ะ
ค่ะ
เขาสร้างมาก่อนเขาสร้างกับครอบครัวโน้นมาและมีลูกสองคนพอหลังจากนั้นเขาก็มาอยู่กับเราใ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ห้สิทธิ์ทางโน้นเข้าไปเยอะหน่อยเราเอามาสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยให้มันรู้สึกว่าโอเคเราก็ไม่ได้เอาของเขามาทั้งหมดนะแต่อย่าลืมนะลูกมีสิทธิ์เต็มๆเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เออโอเคเธอพอได้ช่องทางนี้แล้วไปพบพี่อัยการโทรไปหาพี่อัยการแล้วก็ไปนัดพบเขานะ
ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ